ขอบคุณสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพของเราค่ะ
ครับด้วยความยินดีและความห่วงใยจากกรมส่งเสริมการเกษตรครับ
มาเหนื่อยๆจิบชาใบข้าวหอมมะลิก่อนนะคะ
ครับ อืมหอมจังเลยครับชาอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นชาใบข้าวหอมมะลินะคะ ชาใบข้าวหอมมะลิเป็นชาที่ผลิตจากชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านเม่า
ครับ
นะคะ โดยนะคะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น อายุร่วม
อืม
สองร้อย ปีแล้วค่ะ
ครับ
ที่สำคัญเป็นการนำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านมารวมกับงานวิจัย แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชน ผลิตจากชุมชน แล้วก็เพาะปลูกในชุมชน
อืมครับ
ทุกขั้นตอนการผลิตนะคะ พิถีพิถันเอาใจใส่ทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อจะให้ทุกหยดของชาใบข้าวหอมมะลินะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนนุ่มละมุน
อืม
นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเรา
ครับ
นะคะ นอกจากนี้ ในชาใบข้าวหอมมะลิของเรานะคะ ก็มีการวิจัยค้นคว้าแล้วว่า มีคลอโรฟิลล์นะคะ เพื่อจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดความดันและคอเลสเตอรอลแล้วที่สำคัญนะคะ
โอ้
ไม่มีคาเฟอีนค่ะ
อืม
ค่ะ ดื่มได้ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้สูงวัยค่ะ
อ๋อสุดยอด
ทุกหยดที่นี่นะคะ ปลอดภัยทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ
อืม ครับแล้วชาตัวนี้ขายยังไงหาซื้อได้ที่ไหนครับ
อ๋อ สำหรับชาใบข้าวหอมมะลิ โดยวิสาหกิจจะใช้คำว่าแบรนด์ไทยสุวรรณนะคะ
ครับ
จะหาซื้อได้ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านเม่านะคะโดยวิสาหกิจของเราจะขายทั้งปลีกและส่งนะคะ
อืมครับ
โดยก็ ในราคาขายปลีกก็จะมีราคาอยู่ที่กล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืมครับ
นะคะ ส่วนราคาส่งก็จะมีทำเราก็รับทำแบรนด์นะคะ เพื่อจะผลิตให้บริษัทอื่นด้วยนะคะ
ครับ
ก็แยกขายเป็นกิโลแล้วก็มาแยกการบรรจุอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้นะคะ ชาใบข้าวของเรานะคะ ก็จะมีสูตรพร้อมดื่ม
ครับ
นะคะ เพราะว่าสูตรพร้อมดื่มของเราก็จะผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ ดื่มได้ง่ายขึ้น แล้วก็เราก็จะผสมสารสกัดใบหญ้าหวานลงไปเพื่อจะแทนน้ำตาล
อืม
แล้วก็จะมีวิตามิน
ครับ
บี รวมนะคะเพื่อจะให้ได้พลังงานแล้วก็มีมีการกระปรี้กระเป๋าในระหว่างการทำงาน
ครับ อื
นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ม ครับ
อันนี้ก็เชิญดื่มก่อนนะคะ ว่าจะรู้สึกสดชื่นนะคะ ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นสบายตัวนะคะ
ครับ
ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาใบข้าวของเรานะคะก็ ตอนนี้ก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่สองตัวนะคะก็คือชาใบข้าวหอมมะลิแบบชงร้อนนะคะที่นำเสนอไปแล้วก็ชาใบข้าวหอมมะลิแบบพร้อมดื่มก็จะมีทั้งตอนนี้มีแบบกล่องนะคะต่อไปก็จะเป็นแบบขวดเพราะว่าคาดการณ์ว่าที่โรงงานของเราจะผลิตแบบขวดด้วยนะคะ
อืมหอมชื่นใจครับกินแล้วไม่อยากวางเลย
ค่ะ ค่ะไม่มีน้ำตาลค่ะค่ะ
อา ครับ อ่ามันต่างกันยังไงกับแบบอ่าชนิดชงร้อนครับ
ก็คือความต่างใช่ไหมคะก็คืออันดับแรกเราก็มองถึงนะคะผู้บริโภคนะคะก็คือสะดวกสบาย
ครับ ครับ
นะคะสามารถที่จะดื่มได้ทุกโอกาสนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ช่องทางการจำหน่ายของเราก็จะมีกลุ่มทั้งกลุ่มลูกค้า
ครับ
นะคะที่ชอบทานแบบร้อนแล้วก็ทานแบบเย็น
ครับ
นะคะช่องทางการตลาดของเรานะคะก็จะมามีอยู่ที่เพจของไทยสุวรรณ
ครับผม
นะคะเข้าไปแล้วก็ สามารถติดต่อโดยตรงได้ที่นะคะเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งนะคะสองศูนย์สาม
อืม
ห้าศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ครับได้ข่าวว่าขายดีมีออเดอร์เยอะมีเคล็ดลับดีๆยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือก่อนอื่นนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะตลาดเกษตรกรออนไลน์กรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดก่อนนะคะที่
ครับ
ทำให้นะคะวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพของเราวันนี้มีออเดอร์ถึง หนึ่งแสนกล่องนะคะ
อืม
เพราะว่าส่วนหลักๆแล้ววิสาหกิจไม่เคยได้ออเดอร์เยอะขนาดนี้นะคะก็
ครับ
ของตลาดเกษตรกรออนไลน์สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากกว่า
อืมครับ
นะคะเลยมียอดสั่งซื้อที่เยอะขึ้นค่ะ
ครับด้วยความเต็มใจให้บริการเกษตรกรครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีข่าวดีนะครับสำหรับเกษตรกรที่จำหน่ายสินค้าผ่านตลาดเกษตรกรออนไลน์นะครับก็คือทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้ออกแคมเปญครบรอบหนึ่งปีนะครับตลาดเกษตรกรออนไลน์นะครับโดยได้ร่วมกับบริษัทขนส่งนะครับในการช่วยลดต้นทุนในการขนส่งให้แก่เกษตรกรนะครับก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าร่วมโครงการได้นะครับเป็นการช่วยประหยัดต้นทุนให้กับเกษตรกรครับ
ค่ะก็ ขอบคุณมากนะคะเพราะว่าในโครงการตลาดเกษตรกรออนไลน์นี่นะคะของกรมส่งเสริมช่วยในเรื่องการลดต้นทุนการขนส่งเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ
ครับ
ตลาดเกษตรกรออนไลน์ของเราก็ทำให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพของเรานะคะมีวันนี้เป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงตลาดเชิงพาณิชย์ได้จริงๆค่ะ
ครับด้วยความยินดีจากกรมส่งเสริมการเกษตรครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัยเพียงคุณสั่งเราพร้อมส่งตลาดเกษตรกรออนไลน์เย้ ตลาดเกษตรกรออนไลน์เพียงคุณสั่งเราพร้อมส่งสั่งได้เลยนะคะ
สั่งได้เลยนะคะ